สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดต่อมเผือกทำงานอีกบีโพสต์ข้อความชวนสงสัยหลังเกิดดราม่าเดือดสื่อถึงใครยังคงเป็นประเด็นที่ถูกจับตามองของโลกโซเชียลกับกรณีของนางเอกสาวบีน้ำทิพย์หลังจากถูกโยงถึงข่าวลือนางเอกชื่อดังแย่งสามีคนอื่นแม้ก่อนหน้านี้พ่อไม้ไฮโซฟลุคชลักษณ์ชีวเกษมสุขจะออกมายืนยันแล้วว่าสาวบีไม่ได้ฉกสามีคนอื่นและข่าวลือที่ผ่านมาไม่เป็นจริงแต่ไม่วายชาวเน็ตสงสัยถึงเรื่องไทม์ไลน์ต่างๆล่าสุดนางเอกสาวบีน้ำทิพย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง IG Story อีกครั้งโดยเป็นข้อความว่าอย่าหวังว่าจะทำให้ฟ้าใสสำหรับคนที่คุณปล่อยไว้ในสายฝนท่ามกลางความสงสัยขึ้นอีกว่าเธอหมายถึงใครหรือเปล่าเรียกว่างานนี้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงและ IG Story จะหมายถึงใครหรือเปล่านั้นคงต้องรอให้นางเอกสาวบีน้ำทิพย์ออกมาชี้แจงด้วยตนเองนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ